แม่ตะเคียนสร้อยทองครับวันนี้เราอยู่ซอยพญามนท่านะครับ พี่มงคลสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ ซอยพญามนท่านะครับเราอยู่กับ แม่ตะเคียนสร้อยทองนะครับผมวันนี้เนื่องจากเรามาหาแม่เนี่ย คนนี้เป็นคนที่3แล้วนะครับวันนี้แม่ก็เปิดประตูต้อนรับเราเนาะไม่ปิดเหมือนทุกครั้งนะเดี๋ยวนี้เราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้เลขอะไรจากแม่ตะเคียนแม่สร้อยทองไม่ได้มากัน2ช่องนะครับมีช่องขอให้คนใหม่นะครับแล้วก็ช่องพี่มงคลส่องเลขนะครับผม เราไปดูกันว่าวันนี้แม่ตะเคียนแม่สร้อยทองเนาะจะให้เลขอะไรเราในวันนี้นะครับผม ที่นี่ FC นะ FC คอมเมนต์มาว่าให้พวกเรามา ลองหาเลขที่แม่ตะเคียนที่นี่ดูเขาบอกว่าแม่ตะเคียนนี่แหละแม่นแม่นมากแล้วก็จะให้ประมาณ3งวดติดกันเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้งวดแรกแม่จะให้อะไรเรานะครับเดี๋ยวเราติดตามรับชมนะครับ โอ้โหตำหนักแม่สวยงามแล้วก็สะอาดสะอ้านมากเป็นระเบียบมากนะ ด้านบนเป็นแค่รูปจำลองแม่เนาะ แต่ส่วนด้านล่างเนี่ยครับจะเป็นขอนแม่อุ้ยพี่โมงไปดูเลขตรงนี้กันเนาะเห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีครับแม่สร้อยทอง จริงๆแล้วถ้าจะจุดธูปให้ไปจุดข้างล่างเนาะเขามีธูปอยู่ข้างล่าง
ใช่ไหว้ข้างบน
ข้างล่างข้างบนเดี๋ยวเราไหว้เฉยๆเนาะเราบอกกล่าวข้างบนนะ ไปพี่มงบอกกล่าวข้างบน
ครับ วันนี้เดินทางได้มาขอโชคขอลาภกับแม่
แม่สร้อยทอง
สร้อยทองนะครับจริงก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะว่าแม่สร้อยทองเนี่ยองค์เท่ากับองค์จริงองค์คนจริงๆเลยนะ
เท่ากับคนจริงๆใช่
ใช่เพราะว่าใส่ชุดเนี้ยพอดีเลย
ใช่ใช่
นะครับ ก็วันนี้ขอโชคขอลาภให้กับ FC แม่วันนี้เจอกันเนาะ
ใช่
ก็นานเหมือนกันกว่าจะได้เข้ามา
สามรอบสามครั้งสามครา
ก็ วันนี้ขอโชคขอลาภดลบันดาลโชคลาภให้กับพวกเราแล้วก็
พวกเรา
FC ทางบ้านขอให้ทุกคนได้รับโชคขอให้แม่เปิดทางแล้วก็ให้ลูกๆหลานๆทุกคนได้เห็นเลขชัดๆนะแม่นะสา
สาธุ
ธุ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปไหว้ด้านล่าง
แล้วก็เอา ดอกไม้ไปถวายแม่นะครับ เพิ่งสิดูแม่ก่อน รูปองค์แม่ก็สวยงามเนาะชุดก็สวยงามเนาะพี่
ใช่
พี่มงลองเล็งที่มือแม่สิ เหมือนเลขสองตัว
ที่ไหนที่ทูบมันเหรอแผ่นทอง
ที่แผ่นทอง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  เนี่ย
เลขอะไรอ่ะ
ถ้านี้เป็น221
เออเออเออใช่ ใช่เหมือน221
นะเหมือนนะ
อืม
21เนาะเหมือนไหมเนี่ยพี่
เหมือน
เหมือนอ่ะเดี๋ยว คือสะดุดตา
มันมองเป็น21อ่ะ
เนี่ยนะผมมองไป21นะนี่
เออเฮ้ยแต่มุมฝั่งนี้ด้วยหรือเปล่าเออแต่ว่ามองเอาแบบที่เราเห็นก็พอเนาะ
เดี๋ยว เห็นได้ชัดพอ21อ่ะเดี๋ยวให้พี่มง2เนาะ ที่มือแม่นะครับที่มือแม่ เห็นเป็น
อันนี้ท่านผู้ชมนะจะเห็นเป็นเลข2กับเลข 1
เลข 2เลข1ใช่ใช่ใช่
แต่ริมฝั่งเนี้ยว่าเป็นเลขอะไรแต่ เรามองมันก็คล้ายๆ2 2 1 3 1อะไรเงี้ย แต่ตัวริมเนี่ยมันก็เหมือนเลขอะไรสักอย่างไม่รู้นะถ้ามองมุมนี้นะมันจะเป็นอีกเลขหนึ่งเนาะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา
ไปเดี๋ยวเราลงไปดูที่ขอนกันเลยดีกว่า
ใช่ใช่ สาธุสาธุแม่โชคลาภโชคลาภเด้อสาธุขอให้ ปังๆได้มีคนมาเยี่ยมมาชมมาบูชาแม่เนาะ
พึ่งบารมีแม่เยอะๆ
ใช่ใช่โอเคเนาะท่านผู้ชมไปดูด้านล่างกันครับ
ป่า ก็จะมีใช่
ไปไหว้ก็จะขอโชคจากขอนกันดูท่านผู้ชมว่าจะได้เลขอะไร
พี่มงมีไฟหอมนี่
นะ
แม่ตะเคียน7 ดอกนะ
โอ้โห
เลยคุณผู้ชมแล้วนะที่ แม่เลย
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาไหว้แม่นะ
ขอนไหว้ขอนแม่
ใช่ ขอนน่าจะเป็นอยู่บนสถานที่นี้แหละเขาถึงเอาไว้ที่นี่ครับ อาจจะเป็นทำเลหรือว่าอะไร ในการสร้างตึกอะไรสร้างอะไรเนี่ยเขาก็ถึงไปใต้นี้หรือเปล่า
เราไหว้แม่สร้อยทองกันนะครับแม่ตะเคียนทองแม่สร้อยทองเนาะใช่แม่สร้อยทอง
เรามาไหว้นะแม่สร้อยทองนะ
จะบอกกล่าวแม่
ครับนะโมสามจบ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเอส แผ่นท
เห็นอยู่65เลยชัดๆเลยแหละ
โอ้ยชัดมาก
ชัดมาก
แล้วขึ้นทุกแผ่นด้วยนะ
ทุกแผ่นด้วยทุกแผ่นด้วยเห็นอยู่
แปลกมากท่านผู้ชม
ก็คือเห็นแล้วแต่ว่ายังไม่ได้พูด
โอ้ ขนลุกเลยอะ
ใช่
เฮ้ย3แผ่นขึ้นหมดเลยอะ
65 3แผ่นเลย
โอ้สาธุสาธุ
เดี๋ยวส่งให้ทุกคนดูนะอาจารย์มากผมเห็นแล้วแหละ
โอ้ อุ้ยขนลุกเลยอะ
ผมเห็นแล้ว6
ไป ขอโชคขอลาภนะแม่เนาะเดี๋ยวสาธุสาธุ
บอกกล่าวแม่ก่อน
อ่ะแม่วันนี้ลูกหลานคนส่องเลขขอให้เป็นคนใหม่และเป็น FC ทางบ้านเนาะขอโชค
มาดูอองด้วย
มาลูกอองด้วยนะครับวันนี้ขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่ รับชมคลิปวิดีโอของเราวันนี้นะขอให้เจอ
แล้วก็แฟนคลับที่ให้เรามาแล้ว
ได้ครับ
เราเห็นเลขด้วยเดี๋ยว
ได้ครับ
เราจะส่องเลขให้ทุกคนท่านดูนะครับ
ได้ ครับผมสาธุ
ไม่น่าเชื่อดูดิ
ขึ้นได้ไง
ขึ้นได้ไงอ่ะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะส่องตรงนี้ท่านผู้ชมดูนะที่แผ่นทองก่อนนะ
ดูเลยดูเลยเราก็
อันนี้ให้ดูแผ่นทองก่อนเลขชัดมากเลย
ใช่ใช่ นี่นะก็คือ พอจุดธูปปุ๊บเห็นปั๊บเลย แม่ต้องให้แน่ๆนี่นะครับ และทุกใบนี่เหมือนกันหมดเลยนะ
แต่ขึ้นแบบ3 แผ่นเลยนะ
ขึ้น 3แผ่นขึ้นเหมือนกันหมดเลย
เป็นเลข
นี่นะ
65
ยิ่งอันบนชัดมากเลยอ่ะ
3แผ่นเลยท่านผู้ชม
นี่นะ65เลยนะนี่ อันนี้ก็65เห็นไหม นี่ทั้ง3แผ่นเลยหรือจะ365พี่ มี3 แผ่น3แผ่น65ทั้ง3แผ่น
นี่ไง
ได้นะ
ใช่ใช่65เลยท่านผู้ชมแต่ใบบนอ่ะมันมีเลข1อยู่ตรงข้างเลข6เลยนะ
ตัวนี้ใช่ไหม
มันเป็นเลข
เป็นใช่
615ป่ะ
เอา65เลยเห็น
6 615 65แล้วก็เป็น915อย่าลืมนะ3ตัวนี้แหละ
นี่ไง อ๋อข้างบนเป็น61กับ5นี่ใช่ไหม
ใช่615
ใช่ใช่
ใบบนอ่ะเป็น615อุ้ยท่านผู้ชมไม่แน่นะครับ นะก็อาจจะเป็นโชคของพวกเราด้วยนะ
เลขพี่น้องเลขพี่น้อง
จริงๆอ่ะอาจจะมีมาก่อนหน้านี้แล้วแต่เราอ่ะเข้าไม่ได้
อ่าฮะ
เรามา3รอบนี่คือรอบที่ 3 เข้าได้นะ
ใช่ เรา3 รอบแล้วรอบที่3แล้ว
อาจจะเป็น3 5 6อะไรนะเนาะ
ก็ใช่แต่มันจะเพราะมันมี3ใบอาจจะเป็น 356
ใช่ใช่ โอเคนะท่านผู้ชมเนาะก็จะชัดเจนอยู่ที่615นะครับ สามตัวแผ่นทองนะแผ่นทองนะครับท่านผู้ชมแผ่นทองนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ตรงนี้ส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเดี๋ยวเรามาดูที่
ขอน
ขอนก่อนท่านผู้ชมนะขอนนะครับ
จริงๆ ตามพวกเนี้ยมีเลขเยอะแยะเลย
มี ตอนนี้เห็นเลขอยู่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวส่องให้ดูท่านผู้ชมมีเลขขอนด้วย ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตรงนี้แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยตรงขอนเนี่ยถ้ามางวดที่แล้วถ้าเราเข้าได้เราจะเห็นแล้วมันเป็น 0 0 2 2
ทำไม อ๋อเหรอ
ใช่ เป็น022ซึ่งเรามาแล้วเราเข้าไม่ได้นี่มันขึ้น022จริงๆ
อ๋อ
เห็นไหม
ดูตัวอื่นดูตัวอื่น
เดี๋ยวส่องให้ดูก่อนตรงเนี้ยมันขึ้นตา022
อันนี้แหละเราเห็นแล้วน่ะเราเห็น65แล้วน่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมมันเป็น022จริงๆมันเป็น02 022อ่ะเนี่ย ตัวเนี้ย มันเป็นเลข0ตัวนี้เป็นเลข2เนี่ยแล้วตัวนี้ก็เลข2เหมือนกัน2 2 0
ดูตัวอื่นดูตัวอื่น
โอ้ยชัดเลย
ดูตัวอื่นไปฝาก
ทั้งหมดตัวได้ปะ
ดูเขาเหมือนเขาจะปิดทองไว้เป็นระยะระยะเนาะ
เหมือนเขาลงอะไรไว้สักอย่างไม่รู้ อันนี้เหมือน7เนาะ
อ๋อ
สาธุสาธุ ขอให้ปังๆแม่นะ
เผื่อคนจะมาไหว้แม่เยอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวลองเดินกันดูเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาลงทองอย่างนี้ไว้ทำไมเนาะ
ๆใช่ใช่ใช่
แบ่งเหมือนเห็นเขาก็ไม่ได้เรา คนสองเลขดูจากเสื้อแหละจริงๆก็ดูจากเสื้อเราแหละ มีไหมพี่เอลองดู เอ๊ะทำไมขอนเป็นสีดำเลยเนาะเขา
เหมือนโดน
พ่นเหรอ
เหมือน
เขาทาสีมากกว่า
เหรอ
เฮ้ยแต่ก็เหมือนโดนเผานะ แต่ว่าน่าจะลงสีเลยทาสีเนาะ
นี่ไงชุดนี้ไงพี่ นี่ไง นี่
เลขอะไร
เล็งก่อน ถ้าดูคร่าวๆ
70 เหรอ79 70
25
25
25
พี่เอสไปดูตรงนี้ดินี่ว่า นี่
นี่นะ2กับ5เนาะ พี่มองว่ามีอีกเลขนะ
เนี่ย
อ๋อ
เลขอะไรชัด <coughs> นี่มันชัดเนี่ย เลขอะไร ส่องไว้ก่อนเผื่อทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรที่ชัดเจนสำหรับทุกคนนะ แต่ผมเห็นตัวนี้มันเหมือนเลข9 2เหมือน291หรือไง
ไม่ใช่อันนี้เป็นตัวเดียวกัน
ฮะ
ตัวนี้9อยู่ข้างหลัง
เหรอ
ใช่ถ้าเป็น 2
อ๋อตัวนี้เดียวกันใช่ไหม
ใช่
เหมือน2
เหมือน7เหมือนอะไรสักอย่างเหมือน8เหมือนอะไรตัวใหญ่อะ
เนี่ยมัน9มัน 3เหรอ
แล้วก็9สุดท้ายเป็น9
อ๋อ
2 7 9
เออเป็น 271ก็ได้เนาะแต่ตอนนี้เอสว่าตอนนี้ตัวเดียวกันนะ
เออ เป็นตัวเดียวกันใช่
2
ตัวใหญ่แล้วก็ข้างบนนะเป็น9
เออ ส่องให้ดูก่อนเนาะยังไม่ชัดเจนนะพีเอส
ถ้าจะชัดก็คือ4ตัวเป็น27กับ19
อืม
ชัดอยู่เนี่ย27กับ19ชัดอยู่
หาก่อนไหมหาตัวอื่นก่อนไหม
ต้องใช้ไฟช่วยแล้วมั้งเนี่ย
ไป แต่ว่าถ้าอยากแบบว่าเอาแน่ๆคือตัวเมื่อกี้สุดยอดนะ
65
615 65ชัดมากอันนั้นชัดจริงๆตัวอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ โอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ลองส่องกันไปก่อน
เห็นแล้วนี่
เห็นแล้วเหรอ
อืม
เลขอะไร เลขอะไร931เหรอ
เออใช่
ใช่ไหม
อืม
เป็นไปได้เหรอ931
ก็นี่ไง931ชัดๆนี่ไง931นะ
ไหนดูดิ
อุตส่าห์ไม่พูดนะก็คือจะลองดูว่าตรงกันไหม ทีแรกจะบอก131เอ้ยเหมือนเลข9ก็เป็น931ใช่ ที่มองไปเป็น131อ๋อเป็น931นี่หว่า แล้วก็มีตรงนี้อีก75หรือ25ก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยตัวนี้มันเหมือน17เอส นี่ ตัวนี้มันเลข7
ตัวดำตัวดำ
17 เออ ตัวใหญ่เลยอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
1ตัวนี้มันเลข7 17อะไร เดี๋ยวลองเล็งก่อน ใช่ไหม อันนี้มองเป็น17เลยนะ
อ๋อ
ตรงนี้มองเป็นเลขเอสนี่ ดำๆนี่เห็นไหม นี่หลายตัวเลย อุ้ยนี่ชัดนะ เนี่ย
57เหรอ
เหมือน
571
ห้า มันศูนย์หรือเปล่าเอสมันศูนย์นะ อันนี้ห้า
571
นี่เจ็ดเหรอแล้วนี่เจ็ด
แค่
ไอ้ลองปิดไฟดิ มันเหมือนเลขห้าเลขหนึ่งเลขศูนย์หรือเปล่าหรือไง เอ๊ะเห็นตรงไหนห้า
นี่เห็นตรงนี้เป็น5
เอาเหรอ
เออ
อ่ะนี่เห็นตรงนี้เป็นเลขห้า
เห็นแล้ว
150หรือเปล่าเอสนี่นี่เลขหนึ่ง นี่เลขห้านี่เลขศูนย์ เหมือน150ไม่ชัดใช่ไหม เนี่ย
เดี๋ยว
ผมเห็นตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง อันนี้เลขห้าอันนี้เลขศูนย์
เดี๋ยวตอนนะเดี๋ยวตอนตีไปตีนะมันต้องกลายเป็นเลข4แน่เลย
ตรงนี้เป็นเลขสี่
ใช่
อันนี้ก็เห็นไม่สี่ก็เก้าเหมือนกัน
457เดี๋ยวเราไปดูดิว่าจะเป็นอะไรแต่ตาเปล่าเห็นเป็น5แต่ในกล้องเป็น4งงมากเลย
เออ
เออ
แนวนี้ก็เหมือนเลขนะเอ็นเนี่ยสามตัว
เนี่ยตัวเนี้ยที่เห็นเป็น5ใช่ป่ะแต่ในกล้องอ่ะมันขึ้นมาอย่างนี้เป็น4เว้ย
เว้ยตัวนี้เนี่ย
เออเป็น4
เห็นไหมดำๆไหม แล้วมีตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ เอาเพียนไม่เห็นเพียนไม่เห็นตัวนี้ตัวหนึ่งนี่
ใช่
เป็นศูนย์เปล่า อ่ะทุกคนเห็นเลขอะไรตีมา
ใช่อันนี้เดี๋ยวขอไปตัดต่อแล้วนั่นดูแล้วกันเพราะว่าอันนี้มัน
ถ้าเจอ น่าจะเห็นอยู่แหละ
ใช่ใช่
ถ้าไม่เห็นก็ไม่ต้องเอานะท่านผู้ชมตัวนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าทุกคนไม่เห็นก็ไม่ต้องเอานะ
เอา65แหละครับแน่นอนแหละ ครับก็แบบแม่สร้อยทองวันนี้เนาะก็ได้เลขประมาณนี้น้อยมากเลยเนาะ ก็ตรง ป้ายทองตรงขอนแล้วก็ตรงแม่เนาะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขของแม่สร้อยทองเนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เชิญได้นะครับก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่แนะนำนะครับให้เรามาที่นี่เนาะเราก็มาให้แล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเราทั้ง3ช่องนะครับไอ้คนใหม่คนสองเลขแล้วก็มาดูอองเนาะยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้รับโชคจากแม่ตะเคียนทองแม่สร้อยทองแห่งนี้นะครับผม ก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ปิดแล้วเหรอ